สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กล้องช้อนหน่อยนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้เปลี่ยนกล้องเนาะ ไม่ใช่ใช้กล้องมือถือใช้เป็นแบบโซนี่ ภาพมันจะไม่ปกติหน่อย คือมิ้นท์อะแต่บอกว่าตอนนี้ช่วงนี้ฟินมาก ฟินกับคู่ชาลีกับกามินมากทุกคน คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราก็จะแบบว่าชอบดูคู่ชาลีกับกามิน มาก ก็เลยแบบทำให้เราไม่มีเวลานอน ไม่ใช่ไม่มีเวลานอนคือนอนดึกนะคะ พอนอนดึกปุ๊บว่าเหมือนร่างกายเราก็ต้องการพักผ่อนใช่ปะแล้วมันเป็นวันหยุดของเราด้วยแหละจริงๆแล้วอะแล้วคราวนี้พอเราตื่นมาตอนเช้าเป็นวันหยุดใช่ไหมเราก็เลยอยากจะนอนต่อ คือเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับมินนะคือมินตื่นมากินอะไรเรียบร้อยแล้วรองท้อง แล้วก็จะกลับมานอนหน่อยเพราะว่าง่วงจะพักผ่อน คราวนี้พอนอนได้แป๊บหนึ่งใช่ปะประมาณชั่วโมงหนึ่งคนผีอำอยู่ที่นี่มาแทบจะไม่เคยโดนผีอำเลยนะที่มินอยู่คอนโดมาที่มินซื้อมาประมาณปีกว่า แล้วคือแบบอยู่ดีๆอ่ะ ก็ผีอำแบบโหดมาก คือเรารู้เลยว่าผีที่อำเรามีหลายตัว อันจะเป็นเรื่องที่แบบใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ฟังเป็นแบบเรื่องตลกเอาเนาะ จริงๆมันตลกด้วย ก็คือเราก็นอนอยู่ใช่ปะนอนท่าที่สบายที่สุดคือแบบกางแขนกางขานอนแบบโอ๊ยสบายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวเนี้ยเราก็นอนใช่ไหมสักพักหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเราโดนผีอำแหละเพราะว่าเราขยับตัวไม่ได้ คือจะหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ปะเราก็เริ่มแบบว่าท่องอิติปิโสท่องอิติปิโสใช่ไหมไม่หลุดเราก็นะโมตัสสะอิติปิโส แล้วก็ท่องคาถาอะไรของเราไป ความรู้สึกของเราตอนนั้นมันหลุดแล้ว เราก็เลยหยิบผ้ายัน เราจะมีผ้ายันแบบอยู่กับตัวอยู่แล้วใช่ปะเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าจิตอ่อนอะไรเงี้ยชอบเจอผีง่าย แต่ไม่ได้เจอมานานแล้วนะ ต้องบอกทุกคนว่าไม่ได้เจอมาเป็นปี2ปีแล้วแล้วก็หยิบผ้ายันในความรู้สึกเราเลยเขาหยิบผ้ายันแล้วก็หยิบเบี้ยแก้ทุกคนรู้จักใช่ไหมผ้ายันก็คือเป็นผ้ายันที่หลวงพ่อที่เรานับถือแล้วก็เป็นเบี้ยแก้ที่หลวงพ่อที่เรานับถือ แล้วก็ถือไว้อย่างนี้ใช่ป่ะเราก็แบบ แล้วผีก็ไม่ไปเว้ยความรู้สึกอะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่ารู้สึกขึ้นมาอีกทีว่ากูยังไม่หลุดจาก อาการโดนผีอำนี่หว่าคือแบบยังขยับไม่ได้อยู่แต่แค่จิตมันคิดว่าเราอะไปหยิบของมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะ เราก็แบบนอนไปสักพักหนึ่งใช่ป่ะเรารู้ว่าผีอำเรารู้สึกได้แล้วแต่เราจะหยุดจะออกมามันออกไม่ได้แล้วคราวเนี้ยผีมันก็ปลอมเป็นแฟนเราเว้ย ปลอมแบบเหมือนทุกอย่างเลยเว้ยปลอมแบบทุกอย่างเหมือนเป๊ะแต่ว่าบุคลิกมันไม่ใช่คือบุคลิกมันแบบมันยิ้มแบบ คือมันไม่ใช่แฟนเราอะเรารู้เลยว่าคนนี้แม่งไม่ใช่พูดกับเราว่ามีอะไรให้มันช่วยไหมพูดอย่างเงี้ยเราก็แบบบอกมันว่าเราฝันร้ายหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้บอกว่าโดนผีอำนะเราไม่ได้พูดกับมันว่าเราโดนผีอำเพราะเราอะรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่แฟนเราเพราะว่าถึงแม้จะหน้าตาเหมือนเว้ยแต่ว่าการพูดการจาบุคลิกการยิ้มมันไม่ใช่เรารู้ก็เราก็เลยแบบว่าเราฝันร้ายอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าบอกกับมันได้พอมันเหมือนเริ่มรู้ว่าเรารู้ว่าคนว่าเราไม่ใช่แฟนเราเว้ย พอเหมือนเริ่มรู้ปุ๊บมันมีผีอีก2ตัวจับมือเรา คือดึงแขนเราสองข้าง น่าจะคนนึงเราไม่รู้อะดึงอย่างเงี้ยที่แขนเราเว้ย แล้วก็ดึงที่ขาเราต่างดึงต่างคนต่างดึงแขนด้วยต่างคนต่างดึงขาด้วย คือเป็นอะไรที่เราโมโหมากแต่เราก็กลัวแต่คือเราโมโหแล้วตอนนั้นอะโมโหมากก็แบบทำไมวะทำไมมันไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยนานแล้วนะ เราก็เลยแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะคาถาก็ท่องไว้หมดแล้วมันก็ไม่ไปเราก็เลยพูดคำหนึ่งว่า ช่วยด้วยแบบเนี้ยแบบดังๆเลยว่าแบบช่วยด้วยแล้วก็หลุดเว้ยพอหลุดมาปุ๊บใช่ปะทุกคน คราวเนี้ยเนี่ยหน้ายังโมโหอยู่เลยคือแบบจะนอนให้มันมีความสุขเราก็เลยพูดลอยๆในห้องเรานะที่คอนโดอะบอกว่าเป็นผีก็ต่างคนต่างอยู่ปะแบบอยู่แบบต่างคนต่างอยู่มาอำเราเงี้ยเป็นโรคจิตเหรอคือเราโมโหผีมากตอนนั้นเว้ยเราบอกว่าคือเป็นโรคจิตเหรออยู่ด้วยกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ต้องมาแกล้งมาอะไรอย่างเงี้ยคือโรคจิตเหรอปกติเราทำบุญเราให้ทุกอย่างเราบอกหมดเลยนะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราเข้าใจไม่ได้ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าเราให้มาตลอดเรารู้ว่าผีพวกนี้แม่งไม่ใช่แน่เพราะว่า เราไม่เคยเจอเจ้ากรรมนายเวรเราเลย จริงๆเพราะว่าเรา ทำบุญให้ตลอดไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นคนใหม่เพราะเราไม่เคยรู้จักมาก่อนไอ้ผีพวกเนี้ยเรารู้เลยว่าเสียงมันแบบการกระทำมันนะมันไม่ใช่ ส่วนเทวดารักษาตัวเราเราก็จะแบบกรวดน้ำให้อันนี้คือในทางพุทธนะคะทุกคน เราก็จะกรวดน้ำให้กับสัมภเวสีไม่มีญาติอะไรเนี่ยเรากรวดหมดทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสัตว์ทั้งหลายหรืออะไรที่เราแบบเจตนาทำหรือไม่เจตนาทำคือเรากรวดน้ำหมดเราก็เลยพูดว่าเนี่ยเรากรวดน้ำเวลากรวดอะคือกรวดให้ทุกอย่างเลยนะแต่ถ้ามาทำสภาพเนี้ย คือแบบเราไม่โอเคเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าที่ห้องมีพระเนี่ยคือไม่กลัวกันเลยเหรอคือทำให้เราโมโหแบบขั้นสุดอะแล้วแบบมาปลอมเป็นแฟนเราแล้วบอกว่าให้เราให้ช่วยอะไรไหมคือ <laughs> มึงเกินเลเวลที่จะหลอกกูมากคือแบบโมโหอะหน้าตาตื่นเลยทุกคนจากที่แบบง่วงอะ แต่ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะเพราะมาอำแบบเนี้ยเริ่มไม่ชอบแล้วเริ่มแบบว่าทำแบบเนี้ยไม่โอเคละ เพราะว่าเราอยู่ในห้องเนี้ยมาเราไม่เคยโดนผีอำเลยก็จะเป็นผีสัญจรแน่นอนที่มาอำเราไม่รู้มันมากันหลายตัวด้วยที่เรารู้อะไม่ใช่คนเดียวปกติอะอำแล้วหลุดอำแล้วหลุดมันก็เยอะนะแต่เนี้ยเหมือนมากันหลายตัวคือมาช่วยกันอำเราเลยอะมันเลยไม่หลุดโอ้โหตอนนี้ก็คือเปิดหน้าต่างโล่งเลยทุกคน คือมันก็ข่าวว่ากลัวไหมมันก็กลัวแหละแต่ว่ามันกลางวันไงไม่ควรปะมันไม่ควรมาอำแบบนี้นะมันไม่ตลกนะคนจะนอนนี่เดี๋ยวสักพักก็จะนอนต่อแล้วถ้าถามว่าเราพักผ่อนน้อยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอาการทางวิทยาศาสตร์แบบผีอำไหมคือมันก็ไม่น้อยขนาดที่แบบไม่ได้นอนอ่ะมันก็นอนอ่ะทุกกินวิตามินบำรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะแล้วก็ไม่เคยเกิดอาการอะไรแบบเนี้ยขึ้นตั้งแต่อยู่ที่นี่มาเราหลับสบายตลอดคอนโดเราแบบอยู่มาต้องนานแล้วไม่เคยโดนทำไม ปีกว่าแล้วเนี่ย ทำไมวันเนี้ยมันเข้ามาได้อะไรเงี้ยไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจแล้วเราอยู่ต้องแบบชั้นสูงมากเลยนะ โอเค เล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะโมโหผีก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายกล้องชัดไหมทุกคนจะกลับมาใช้กล้องเดิมดีไหมจริงๆแล้วมันรุ่นเก่าแล้วอะก็เลยไม่ได้กลับมาใช้มาพูดให้ฟังเนาะมีใครโดนผีอำแบบเราบ้างไหม คือแบบโมโหมาก บ๊ายบายค่ะ